มอเตอร์เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า บูธ เอ็ม จี ได้รับการตอบรับจากลูกค้าจำนวนมาก เนื่องจากมีรถเด่นและโปรโมชั่นพิเศษออกรถง่ายๆ มากมาย พร้อมกับมีรถไฮไลท์รุ่น เอ็ม จี ไอ เอ็ม ห้า และปิกอัพ เอ็ม จี อี เทอรอน
ครับในนามของ เอ็ม จี ประเทศไทยนะครับ ผมขอแสดงความห่วงใยนะครับกับ พี่น้อง ชาวจังหวัดภาคใต้นะครับที่ประสบอุทกภัยหวังว่าท่านจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ในปีนี้นะครับ เอ็ม จี เรามีไฮไลท์สำคัญที่นำรถยนต์รุ่นใหม่มาแสดงสองรุ่นด้วยกันก็คือตัว ไอ เอ็ม ห้า นะครับซึ่งเป็นรถ เรียกว่าพรีเมียม อี วี ซีดานนะครับรถรุ่นนี้ก็มีสมรรถนะสูงนะครับแล้วก็ เรียกว่ามีขนาดตัวรถเนี่ยที่ค่อนข้างยาวนะครับประมาณ ห้า เมตรนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีระบบเราเรียกว่า i Intelligent Chassis ซึ่งให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีระบบปรับ จูนให้ระบบการขับขี่ของผู้โดยสารมีความปลอดภัยมากขึ้น อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Maxus e-Tron ไนน์ นะครับเป็นรถ กระบะสี่ประตูนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับรถรุ่นนี้ก็มีเรียกว่าขนาด แบตเตอรี่เนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลวัตต์นะครับแรงนะแรงม้าเนี่ยมากกว่าสามร้อยแรงม้านะครับก็เป็นรถกระบะต้นแบบนะครับที่เอามาโชว์นะครับมาแสดงให้กับผู้ชมชาวไทยนะครับได้สัมผัสรถยนต์รุ่นใหม่ๆของ เอ็ม จี ของเรานะครับ นอกจากนี้นะครับในงาน Motor Expo นะครับ สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เนี่ย เรามีรถยนต์รุ่นมาตรฐานนะครับที่เรียกว่า พร้อมที่จะให้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถไฟฟ้านะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว เอ็ม จี เอส ไฟว์ นะครับปีนี้ก็ เราได้รับรางวัล Car of the Year นะครับหรือ อี วี อ่า Thailand of the Year นะครับก็เป็นปีที่สามติดต่อกันที่ เอ็ม จี ได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็รถรุ่นนี้นะครับเรายังมีราคาเริ่มต้นนะครับราคาพิเศษเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นอกจากนี้นะครับในรุ่น เอ็ม จี โฟร์ นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อีกรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับตัว Maxus เจ็ด และ Maxus ไนน์ นะครับมีโปรโมชั่นแคมเปญนะครับเป็นประกันภัยนะครับสูงสุด สาม ปีนะครับสำหรับ ไอ เอ็ม ซิกซ์ แล้วก็ตัว Maxus เซเว่น สำหรับ Maxus ไนน์ ก็ประกัน สอง ปีนะครับ พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ให้พิจารณาใน ศูนย์จุดเก้าเก้า นอกจากนี้ในรถในกลุ่มน้ำมันไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี สาม เอ็ม จี ห้า นะครับ หรือ เอช เอช ของเรานะครับ ก็มีแคมเปญพิเศษนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยไม่มากนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกท่านมาชมที่บูธ เอ็ม จี นะครับ มาชมรถยนต์รุ่นใหม่ของเรา ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับ รวมถึงรถต้นแบบไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ เอ็ม ไฟว์ แล้วก็ กระบะตัว e-Tayron ไนน์ นะครับ และรวมถึงรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษในช่วง เรียกว่าโค้งสุดท้ายของปีนะครับ ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราจะเป็นแคมเปญจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขอบคุณมากครับ
มาถึงคันนี้เป็นรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปี
ครับ
เป็นรถยนต์ไฟฟ้ายอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
สำหรับ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ณ เวลานี้ก็มีดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือน พร้อมกับรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน
นะครับแล้วก็แคมเปญอื่นๆก็มีฟรีนะครับ MG Home Charger นะครับพร้อมค่าติดตั้งบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานถึง ห้า ปีนะครับ รับประกันการใช้งานของแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานแล้วก็แล้วก็ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน แล้วก็ชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนด้วยนะครับ อีกคันหนึ่งของค่าย เอ็ม จี นะครับเป็น เอ็ม จี ไอ เอ็ม หก นะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยเป็นรถที่ สมรรถนะดีมากนะครับนะฮะมีถึง หกร้อย กว่าแรงม้าเลยทีเดียวนะครับ เป็นรุ่น ท็อปเนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ล้อเป็น dual motor ก็คือมอเตอร์คู่นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อีกคันหนึ่งในบูธ เอ็ม จี ที่นำมาแสดงให้ได้ชมในงาน Motor Expo นะครับ เป็นรถ กระบะไฟฟ้านะครับ มีชื่อรุ่นว่า New เอ็ม จี Echelon ไนน์ นะครับ เป็นรถกระบะไฟฟ้าที่มีสมรรถนะโดดเด่นนะครับ ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ทำงานจับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบฟอสเฟต หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ สามารถวิ่งไกล ถึง สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ
อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความสนใจเป็นรถ เอ็ม จี รุ่น Cyberster ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันเป็นรถสปอร์ต
ครับประตูรุ่นนี้เป็นประตูเปิดแบบปีกนกนะครับชายข้างในตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับ ลายสีแดงดำนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูให้ดูนะครับ นี่ฮะเปิดแบบปีกนกนะครับ ซึ่งภายในห้องโดยสารก็จะตกแต่งแบบเอ่อสปอร์ตเต็มพิกัดเลยนะครับเห็นไหมฮะนะฮะ
เป็นสปอร์ตไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับสปอร์ตไฟฟ้านะครับก็มีจอมอนิเตอร์ จอแสดงผลการขับขี่แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะครับนี่แหละ
ซึ่ง เอ็ม จี Cyberster ก็มีราคาค่าตัวอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งในงาน Motor Expo ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะพี่ยงนะ
ใช่ครับมี
ก็ฟรีประกันชั้นหนึ่งพร้อมพรบนานหนึ่งปี
ฟรีประกันชั้นหนึ่ง นะครับมี M
เอ็ม จี Home Charger
นะครับ
ค่าติดตั้ง เอ็ม จี Charger ด้วย
ใช่ครับ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนานถึง ห้า ปี
ครับ
แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน
ครับ
ถ้าสนใจรถยนต์ เอ็ม จี ก็สามารถมาชมรถรุ่นต่างๆได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ซึ่งจะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด